สวัสดีครับวันนี้อยู่ในเกม Soul Land New World วันนี้เราก็จะมาสุ่มกาชาตามหาการ์ดใหม่ก็คือการ์ดของมาโหจินที่เพิ่งแบบอ่าอัปเดตมาเลยนะสำหรับวันนี้ก็เป็นมาโหจินร่างผอมแล้วนะก็แบบนี่เดี๋ยวพาไปดูกันนี่จะเป็นในส่วนของนี่เลยเชิญการ์ดวิญญาณนี่ มาแล้วนะสำหรับการ์ดมาโหจินอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าการ์ดนี้สามารถทำอะไรได้บ้าง มาเดี๋ยวเราไปอ่าน skill กันก่อนเลย นี่เพลิงฟินิกซ์นะนี่ หลังจากสร้างความเสียหายเปลวไฟต่อเป้าหมายนะติดสถานะร้อนแรงนี่นะ เนี่ยให้กับ ตนเองทุกๆห้าวิกระตุ้นหนึ่งครั้งนะเปลวไฟทุก ทุกวินาทีสร้างความเสียหาย status ไฟ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีต่อเนื่องแปดวินาทีแล้วก็ ติดนี่อะไรนะ ร้อนแรงนะร้อนแรงก็จะบวกพลังโจมตีสุดท้ายให้กับตนเอง สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องแปดวิซ้อนทับได้ห้าขั้นก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองก็จะ reset จำนวนร้อนแรงและตำแหน่งเป้าหมายที่ติดเปลวไฟ สร้างระเบิดอีกอ่าทำมันแบบเหมือนแบบอ่าแบบเขาเรียกว่าอะไรระเบิด stack อีกเนี่ยเปลวไฟทำระเบิดอีกแล้วก็สร้างความหมาย status ไฟอีก ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็คือแบบ เป็นการ์ดที่แบบค่อนข้างดีนะแบบเออแปะเปลวไฟแล้วก็แบบมีทั้ง buff พลังโจมตีมีทั้งแบบอ่าแปะสถานะมีทั้งแบบเออระเบิดสถานะอีกโอ้โหบอกเลยว่าครบเครื่องวันนี้เดี๋ยวนี้เราก็จะมาตามหากันวันนี้เราก็มีหกน้อยจัดหกสิบใบไม่รู้ว่าจะได้ UR สักใบหรือเปล่านะวันนี้ก็ไม่รู้ว่าแบบ จะแบบโอ้โหดูดีหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอไปดูแบบพวกเลเวลขั้นก่อนนะว่าแบบ มันค่อนข้าง work หรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันตรงนี้นี่กดตรงนี้ เพลิงฟินิกซ์นะ ถ้ามีสองใบก็จะเพิ่มเป็นอะไรอะไรเพิ่มขึ้นเลย อ่าความเสียหาย status ไฟเพิ่มขึ้นจากหกสิบเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบนะสำหรับสองใบ และส่วนสามใบก็จะเป็นอ่าความเสียหายอ่า status ไฟนี้ตรงระเบิดเพลิงเนี่ยเพิ่มขึ้นจากห้าร้อยเป็น หนึ่งพันห้าร้อย เลยนะค่อนข้างแรงอยู่ ส่วนสี่ใบเพิ่มอะไรมาเนี่ยขอดูดิ อ่าเพิ่มอ่า buff damage อ่าสุดท้ายตนเองจาก สี่เปอร์เซ็นต์ เป็น แปดเปอร์เซ็นต์ ก็ค่อนข้างว้าวเลยนี้ ส่วนห้าใบเนี่ยโอ้โหวิ่งนี่เพิ่มมาเลยนะเพิ่ม status มาเลยนะจากเนี่ยข้างล่างนะเพิ่มมาเลยนะ เนี่ยเข้าสู่สถานะอ่าเผาไหม้ต่อเนื่องสิบวิสถานะเผาไหม้ก็คือ damage ลึกของตัวเองเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะบอกเลยว่าเอาเรื่องจัดแต่คงไม่มีงบเปิดถึงห้าใบหรอกก็คือแบบหมดละก็คือนะช่วงนี้หลังๆก็ไม่ค่อยได้เติมแล้วสำหรับเกมนี้นะนี่ผมบอกเลยว่าเปิดใบเดียวให้ได้ก่อนตอนนี้ปะเราไปลุยกันเลยดีกว่า มา โอเคเราจะมาลุยกันเลยสำหรับ การเปิดการ์ดมาของจีนนะหกสิบโลเราไม่รู้จะได้หรือเปล่าปะลุยโลแรก มาไหม อุ้ยมัวไปก่อน โอ้ได้เศษโอ้ไปมาสามเศษไปลุยกันต่อ วิ่งเงียบกริบเลยอะ อุ้ยได้เศษน้อยจัดลุยกันต่อ อุ้ยไม่มีทองเลย รู้สึกซึมละซึมละ สี่สิบ อุ้ยสี่สิบก็ยังเงียบ แปลกๆวิรอบนี้ได้เศษเยอะโอเค วิขอทองหน่อยได้ไหมให้แบบมีกำลังใจในการเปิดต่อหน่อย อุ้ยทำไมมันไม่มาเลยอะ อุ้ยขอเป็นตัวหนึ่งได้ไหม อุ้ยรอบสุดท้ายสามสองหนึ่ง มา อุ้ยรอบนี้เกลือจัด เหมือนการ์ดของจีนจะเกลือโหได้แค่สามเศษเองดูดิ รอบนี้เกลือหนักจัดเลยรอบนี้ ไปโลสุดท้าย ลุย โอ้โหม่วงล้วนเลย โอ้มาเปิดหาในกิลนี่อย่างเกลือเลยอะโอ้แต่ได้เศษเยอะแต่ถ้ามันได้เศษอย่างนี้ทุกรอบคือเกิดไปแล้วเนี่ยเจ็ดเศษทุกรอบอะ เสียดายนะโอ้โหไม่ได้สักใบเลย ไม่ได้อาสักใบเลยไม่รู้ว่าเศษจะครบหรือเปล่าอ่ะเศษครบได้อาใบเดียวหกสิบโล โอ้จะร้อง โอเคก็คือประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการเปิดการ์ดของจิ้นแล้ว โอ้อยากอยากได้หนึ่งใบมาแบบรีวงรีวิวอะไรเงี้ยเดี๋ยวขอแบบ อ่าต้องใส่ต้อง login แบบ แบบเนี่ย login ประจำวันมีภารกิจเห็นปะเนี่ย login ครบอ่าหกวันนี่ก็จะได้การ์ดมาสุ่มเดี๋ยวเราก็รอ login แล้วก็มาสุ่มต่อแล้วนะไม่รีบแล้วกันสำหรับรอบนี้เพราะแบบไม่มีงบที่จะเติมแล้วก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการเปิดการ์ดของจีนวันนี้ โอเคก็ประมาณนี้การสำหรับการเปิดการ์ดของจีนนะถ้าเพื่อนแบบอ่าเปิดได้อะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ว่าแบบดวงดีไหมนะสำหรับตู้นี้ก็มาขิงกันได้ตอนนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย